ที่การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ดร.วีริศ อัมระปาล ผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และนางสาวกุลพรพัฒน์ วงมาจารพิญญา ประธานผู้บริหารโครงการนิคมอุตสาหกรรมฉะเชิงเทราบลูเทคซิตี้ ลงนามสัญญาร่วมดำเนินโครงการนิคมอุตสาหกรรมฉะเชิงเทราบลูเทคซิตี้ โดยมีนายอรรถพล จิรวัฒน์จันยา รองผู้ว่าการการนิคมแห่งประเทศไทย นายอมร ทรัพย์ทวีกุล รองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร กลุ่มบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนร่วมเป็นสักขีพยาน นางสาวกุลพรพัฒน์ วงมาจารพิญญา ประธานผู้บริหารโครงการนิคมอุตสาหกรรมฉะเชิงเทราบลูเทคซิตี้กล่าวว่า จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นหนึ่งในพื้นที่ของโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC ตามแผนยุทธศาสตร์ไทยแลนด์ 4.0 ของรัฐบาล อันเป็นกลไกสำคัญในการสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศไทยในอนาคต ด้วยเหตุนี้ บริษัท ดับเบิลพีแลนด์ จำกัด ได้ริเริ่มโครงการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมฉะเชิงเทราบลูเทคซิตี้ และเข้าพัฒนาพื้นที่กว่า 1,181 ไร่ ตำบลเขาดิน อำเภอบางปะกง สร้างสรรค์นวัตกรรมด้านพลังงานและเทคโนโลยีอันทันสมัย โดยมีอุตสาหกรรมเป้าหมายหลักประเภท S-Curve และ New S-Curve ที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนใน EEC ได้แก่โรงงานผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไลออน หรือระบบกักเก็บพลังงานสำหรับยานยนต์แห่งอนาคต โดยดำเนินงานภายใต้แนวคิดอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ ที่จะพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุล โครงการนิคมอุตสาหกรรมฉะเชิงเทราบลูเทคซิตี้ เป็นโครงการนิคมอุตสาหกรรมที่ทันสมัยด้วยนวัตกรรม และเป็นแห่งแรกในภูมิภาคที่ส่งเสริมการกำจัด หรือลดค่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศที่กำลังเป็นแนวโน้มด้านนโยบายของทั่วโลกในขณะนี้ การลงนามเข้าร่วมโครงการในครั้งประวัติศาสตร์ จะเป็นการเข้าร่วมนิคมอุตสาหกรรมที่โดดเด่นด้านการผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมรถยนต์ โซลาร์ฟาร์ม และระบบ IT คอมพิวเตอร์ต่างๆ โดยฝีมือคนไทย และการใช้นวัตกรรมสมัยใหม่ ทั้งด้านระบบการผลิต การรักษาสิ่งแวดล้อม ตลอดจนเป็นศูนย์กลางของงานวิจัย ทดลองด้านนวัตกรรมและวิทยาศาสตร์ ด้านการแพทย์ ให้นักวิจัยทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของโลก ตลอดจนเทคโนโลยีที่ทันสมัยในอนาคต